ไง ทุกคนเห็นแบบนี้แล้วใครบ้างจะไม่สงสารลุงพลเนาะถามจริงเป็นผมผมก็สงสารในยุคนั้นเห็นก็สงสารอยู่แต่ว่าเราก็แบบคลิปนี้ผมจะพามาย้อนดูจุดกำเนิดจุดเกิดลุงพล นะครับทุกท่านบ้านหลังเก่าหลังเดิมเป็นอย่างไรลุงพลทำไมถึงคนถึงรักถึงสงสารเมตตา อะไรต่างๆนานาหลายคนมีคำถามนะครับบางคนไม่รู้ว่าเฮ้ยลุงพลดังได้ยังไงจุดเริ่มต้นเลย นะครับ ดูบ้านสิ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ที่เขาลงมานะครับนี่ ให้ดูภาพนี้ก่อนเลยนี่เคยเห็นหรือยังบ้านเก่าลุงพล เป็นแบบนี้ก่อนสร้างใหม่ นี่นะครับเดี๋ยวผมย้ายภาพนี้มาตรงนี้ก่อน อันนี้เขาขึ้นหัวข้อคลิปของเขานะ เป็นผมก็เอา ภาพมาเดี๋ยวให้ดูภาพนี้ เป็นไง ทุกคน อึ้งตะลึงตึงตังกันเลยทีเดียวคือต้องบอกว่าวิธีการสร้างบ้านแบบประหยัด นะครับผม สร้างบ้านแบบประหยัด นะฝาบ้านแบบประหยัดนะครับป้ายที่เขาหาเสียงตามข้างทางนะครับผมหรือป้ายที่แบบเขาโฆษณาอะไรเอามาทำฝาบ้าน สมัยก่อนลุงพลทำเห็นไหมครับประหยัดดีไหมครับทุกท่าน พอมาทำแบบนี้ปุ๊บนี่นะ ก็ทำให้คนสงสารได้ เห็นไหมครับ นี่ให้ดูนะออกทุบโต๊ะข่าวนะครับ เดี๋ยวนะ เอาพอจะย่อมันย่อยากอ่ะโอเคไม่เป็นไร ไปต่อครับผม เดี๋ยวให้ดูทีละภาพทีละภาพ ภาพนี้ ให้ดูหลายๆมุมนะครับจะได้เห็นว่าบ้านลุงพล หลายๆมุมเป็นยังไงเห็นว่าห้องน้ำไม่มีหลังคาเนี่ย ใช่ไหมล่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นของลุงพลนะ คนถึงสงสารลุงพลไงลุงพลน่าสงสารมากเลยแบบว่า บ้าน แต่มีรถนะมีรถกระบะนะแต่ว่าบ้านมัน เห็นไหมตากผ้ายังตากแบบว่าเวลาฝนตกนี่คือเปียกนะผ้าที่ตากอยู่ตรงนั้นนะครับไม่ใช่ตากผ้านะเป็นที่เก็บผ้านะถ้าบ้านเราก็เรียกว่าตู้เสื้อผ้าแต่ของลุงพลมันไม่มีตู้เห็นไหมก็ ห้อยอย่างนั้นเลย ตามที่เห็นนะ
เขาดีใจกันไหมเขาอยากทาสีบ้านเพราะบ้านลุงกับป้าไม่มีฝาบ้านนะฮะ จะทาสีโอรสโดยเบื้องต้นเนี่ยนะฮะก็รอลุ้นกันแล้วกันนี่คือความหวังเลยเห็นไหมฮะเริ่มทำเสาอะไรแล้วขอบคุณทุกน้ำใจจริงๆฟังเสียงป้าแตนขอบคุณดูหน่อยนะฮะ
เห็นไหมเอาดู
แล้วก็ดูเพื่อนก็มาเทคานข้างๆให้แล้วพรุ่งนี้ค่อยก่อให้ปูนมันแข็งก่อนอะไรเงี้ย
วันนี้ทำอย่างเดียวเลยไหมครับ
จ้าน่าจะทำอย่างเดียวพรุ่งนี้ถึงจะเริ่มก่อเขาก็ประมาณนั้นอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย จ้าประมาณนะป้าปัง
เป็นไง
เขาก็จะ
ยุคนั้น
ประมาณว่าก็เทคานเสร็จก็ก่อนะ ก่อเขาใส่หน้าต่างใส่ประตูอะไรไปตามที่เขาแหละ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมสรุปตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะเศรษฐีใจบุญที่สร้างบ้านให้กับลุงพลเนี่ยเขาไม่ขอประสงค์ออกนามไม่ขอออกสื่อด้วยวันนี้ส่งลูกน้องมามัดเหล็กเส้นเนี่ยนะฮะทำอะไรบ้าง
ทำเป็นโครงนะคะ
นี่
แล้วก็วันนี้ก็จะเหมือนกับเทปูนลงไปก่อน แล้วก็ต้องรอให้ปูนหล่อคานตรงนี้มันเสร็จ
นี่นะครับผมจบแค่นี้เขาก็เอามาย้อนนะ คือใน Facebook ใน TikTok เขาเอามาย้อนกันเต็มเลยผมก็เลยอยากให้ทุกท่านได้ดูนะครับ เอาเทปนี้แล้วกันเทปต่อไปนะครับผมเทปนี้
คือประเด็นเนี่ยเราได้รับการติดต่อมาจากผู้มีเงินท่านหนึ่ง
เศรษฐี
จริงๆแล้วเนี่ยจะซื้อแอร์ให้กับลุงกับป้า
ใช่ค่ะ
ติดต่อมายังน้องไอซ์สารวัตรเนี่ยนะฮะแต่คุณลุงกับ
เดี๋ยวจะติดแอร์โอ้โหมันก็รั่วสิครับ <laughs> ก็เลยไม่ได้ติดนะครับเพราะว่าบ้านมันไม่มีฝาก็เลยทำบ้านก่อนนะครับ
ป้าจริงเขาก็บอกว่าเขาก็ห่วงเขาไม่มีไฟใช้ถ้าติดขึ้นมาแล้วจะยังไงขณะเดียวกันเนี่ยบ้านดูภาพบ้านหน่อยฮะเปิดภาพบ้านขึ้นมาหน่อยประเด็นก็คือวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะอันนี้ผัดผักบุ้งใช่ไหมอ๋อวันนี้มีคนเอาผักบุ้งมาให้ลืมเล่าให้ฟัง
นี่โอ้ ใช่ค่ะ เป็นผักบุ้งเจ้าดังด้วยค่ะ
นี่ ดูบ้านเลยฮะ
เป็นไง
คุณผู้ชมฮะวันนี้เนี่ยนะฮะบ้านลุงพลครับถามว่ามีความคืบหน้าอะไรยังไงบ้างนี่วันนี้ฉาบก่ออะไรต่างๆเนี่ยคืบหน้าไปเยอะแล้วนะฮะ
สมัยก่อน
ค่ะ
เบื้องต้นความคืบหน้าแต่ละมุมฮะ
ให้ดูหน่อยนะคะช่างบอกว่าอาทิตย์หนึ่งโอ้โหจั่วบ้านสวยเชียววันนี้ความคืบหน้าของการก่อสร้างช่างวันนี้ยังคงทำงานอย่างเต็มที่นะคะฉาบผนังปูนด้านในครบทุกด้านเรียบร้อยแล้วติดตั้งบานหน้าต่างครบทุกด้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เป็นไง ลุงพลจะไม่ดังได้ไงขนาดสร้างบ้านน่ะให้นะยังทำข่าวให้ด้วยหาคนมาสร้างบ้านให้ด้วยอ้างว่าเขาไม่ประสงค์ออกนามแต่สุดท้ายมาก็มีประเด็นกันนะครับใครที่ติดตามมันจะรู้ว่ามันมีประเด็นทะเลาะกันด้วยในภายหลังนะครับ อมรินทร์นะครับในยุคนั้นนะเป็นคน สร้างให้นะครับ อ้างว่าติดต่อผ่านไอซ์สารวัตรอะไรอย่างเงี้ย นะนี่ให้ทุกคนได้ดูได้เห็นครับใครที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นครับ กว่าผมจะค้นหาคลิปไม่ได้ไม่ได้ง่ายเลยนะ อ่ะ ให้ดูอีก ดูแล้วก็ผมจะบรรยายไปด้วยนะครับ ผมจะบรรยายไปด้วย เดี๋ยวปรับเสียงลงนิดนึง เสียงมันดังนะครับเดี๋ยวผมก็จะพูด ไปตามภาพบรรยายเลยนะครับผม นี่ให้ทุกคนได้เห็นว่านี่ สภาพบ้านเมื่อก่อน นี่ เปนี้แหละที่ลุงพลนอนเนี่ย เป็นไง ทุกคนเห็นแบบนี้แล้วใครบ้างจะไม่สงสารลุงพลนะถามจริงเป็นผมผมก็สงสารในยุคนั้นเห็นก็สงสารอยู่แต่ว่าเราก็แบบ ไม่ได้ไปสนใจ นะครับเพราะว่า มันดังมากคนมันไปเยอะ นะแต่ถ้าไปตรงนั้นเห็นตรงนั้นเราก็อยากจะช่วยนะ3,000 5,000เรามีเราก็จะช่วย10,000 20,000 30,000ก็ไปแต่ยุคนั้นนะผมมีเงินนะช่วงนั้นนะครับ เห็นไหมนี่ที่เอาไว้ผ้าเห็นไหมครับผมนี่ ไม่ใช่ที่ตากนะ ที่เก็บผ้าเลยนะครับไหม ผ้าแพรเห็นไหมครับผมนี่เห็นไหมทำอะไรส่วนเรื่องส่วนตัวมองไปก็เห็นเลยทะลุไปก็เห็นเลย จากชีวิต นะนี่อย่างนี้เปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้เลยขาวเลยอย่างนี้จากอย่างนี้เป็นอย่างนี้เลย ดูหน้าสิ แกก็ทำตัวน่าสงสารนะสมัยนั้นแต่ทุกวันนี้แกไม่ทำตัวน่าสงสารนะคือคนเรามันเปลี่ยนกันได้เพราะว่ารวยแล้วก็ กล้าพูดกล้าทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็มานะครับ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมล่ะ เอาผ้าสแลนสีดำเลยนะมาปิดตรงฝั่งหน้าบ้าน ถ้า ในห้องน้ำไหมครับมันมีหลังคาแต่ว่าไม่มีประตู คนที่แบบ บอกตัวเองว่าสมัยนั้นเนี่ย โอ้ย ขายปิ้งไก่ วันละ500ไม้1,000ไม้นะครับได้กำไรเยอะ นะครับแต่ว่าต้องดิ้นรนไปกรีดยางเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีเราฟังเขาพูดแล้วนี่เราก็รู้สึกเอ๊ะมันก็แปลกดีนะทำไมเขา ถึงไม่ทำบ้านไม่สร้างบ้านถ้าหาเงินได้เยอะขนาดนั้นเขาเคยพูดไว้นะว่าเงินเดือนเขานี่ กี่หมื่นตอนนั้นน่ะ นะครับ ตอนที่ไปทำงานอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลทางพัทยาทางอะไรนี่นะ นี่ มันก็มีหลายๆอย่างที่แบบ อะไรอย่างเงี้ย มีแต่คำถามเต็มไปหมดเลย นะครับ <coughs> นักข่าวเขาถ่ายไว้นั่นนี่พุ่นนะ ตอนที่ลุงพลอาบน้ำหมดกำลังจะอาบน้ำหมด โชว์หุ่นโชว์ซิกแพคเห็นไหมครับ ธรรมดาซะที่ไหน เป็นไง ปัจจุบันนี้ตรงนี้เปลี่ยนเป็นแบบบ้าน สวยโออาแล้วนะครับ แต่ว่าย้ายไปอยู่ใน สกลนครอำเภอวานรนิวาสเนี่ยเขาก็บ้านหลังใหญ่หลังโตนะน่าจะหลายล้านอยู่ตอนเขาสร้างตอนนั้นแต่เขาไม่ค่อยถ่ายบ้านหลังสวยๆ เขาไม่ค่อยถ่ายให้เห็น นะครับ นี่พอสร้างเสร็จแล้วเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ เป็นยังไงสวยไหม ร่วมกันถ่ายรูปถ่ายภาพ นี่จบบริบูรณ์นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้เห็นจุดเริ่มต้นของลุงพล นะครับบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร นะครับ มันก็ นะบางทีเราคิด มันเกิดขึ้นได้เว้ยชีวิตคนเนี่ยมันพลิกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ เอา เมื่อก่อนบ้านผม เป็น2ชั้นนะเป็นบ้านไม้ชั้นบนเป็นบ้านไม้ด้านล่างเป็นปูน นะก็อยู่ลำบากเหมือนกันสมัยเป็นเด็กนะโตมาเราก็มีเงินมีทองก็หาเงินเราก็มาสร้าง นะครับไม่ใช่ว่าเราไม่เคยลำบากนะเราเคยลำบากแต่ความหมายว่าเราก็สู้ด้วยตัวเองนะเราไม่ได้มีคน มาสร้างให้อย่างเงี้ย ฉะนั้นแล้วจงเข้าใจว่าใครที่ดูตั้งแต่แรกๆเนี่ยทำไมถึงเชื่อว่าลุงพลไม่ ได้คนทำน้องเห็นว่าจนอย่างนี้ใช่ไหมล่ะลำบากอย่างนี้ นะครับคนบ้านๆนะครับ พูดน้อย ในยุคแรกนะครับในยุคแรกเลยนะยุคที่แบบทำตัวน่าสงสารเนี่ยพูดน้อย นะครับ นี่แหละครับผมจุดเริ่มต้น นะครับตอนนี้ลุงพลก็ไปอยู่ เรือนจำนะครับรอ ฎีกานะครับผม ก็ หวังว่าจะโชคดีแล้วกันนะครับ โอเคทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปจนจบด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไปสวัสดีครับ